พระพุทธกิจ 45 พรรษา โดยอาจารย์สุรีย์ มีผลกิจ พรรษาที่ 14 ประทับจำพรรษาณพระเชตวันวิหาร กรุงสาวัตถี ในพรรษานี้ สามเณรราหุลมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยพระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ พระโมคคัลลานะเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในวินัยมหาวิภังค์เล่มที่2 หน้า 704 วินิจฉัยว่า ผู้ใดอยู่ในท้องของมารดาถึง 12 เดือน คลอดในวันมหาปวารณา ตั้งแต่วันมหาปวารณานั้นไป จนถึงวันมหาปวารณาในปีที่ 19 พึงให้ผู้นั้นอุปสมบทในวันปาฏิบท คือแรม1 ค่ำ เลยวันมหาปวารณานั้นไป พึงทราบการลดและเพิ่มโดยอุบายนี้ ต่อมาพระพุทธองค์ทรงทราบว่า พระราหุลมีธรรมอันแก่กล้าแล้ว จึงจะแนะนำพระราหุลในธรรมอันเป็นที่สิ้นอาสวะกิเลสให้ยิ่งขึ้นไป ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ได้เข้าไปบิณฑบาตในนครสาวัตถี ภายหลังเวลาภัตตาหารแล้ว ทรงรับสั่งให้พระราหุลถือผ้ารองนั่ง เสด็จเข้าไปยังป่าอันทวัน ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของกรุงสาวัตถี เพื่อพักผ่อนกลางวัน เหล่าเทวดามากมายติดตามไป ด้วยทราบว่า วันนี้พระศาสดาจะแนะนำพระราหุลในธรรมอันเป็นที่สิ้นอาสวะ พระพุทธองค์ทรงแสดงจุลราหุโลวาทสูตร ว่าด้วยความไม่เที่ยงของขันธ์ห้า และการละอนุสัยคือมานะ อันเป็นธรรมบ่มวิมุตติ เมื่อจบพระภาสิทธินี้แล้ว จิตของท่านพระราหุลพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6 อรรถกถาได้กล่าวว่า ท่านพระราหุลได้เคยตั้งความปรารถนาไว้แทบบาทมูล ของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ในครั้งที่เป็นพญานาค ชื่อปาลิตะ พร้อมกับเทวดาเหล่านี้ ในวันนี้บรรดาเทวดาเหล่านั้น บางพวกได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระขีณาสพ ในพรรษานี้ภิกษุภัททวัคคีย์30 รูป ล้วนถือการอยู่ป่า และถือบิณฑบาตเป็นวัตร ได้พากันเดินทางมายังกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ แต่เพราะเป็นเวลาจวนเข้าพรรษา ไม่สามารถจะเดินทางมาให้ทันวันเข้าพรรษา จึงต้องจำพรรษาอยู่ณเมืองสาเกต ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองสาวัตถีประมาณ7 โยชน์ สมัยนั้นภิกษุที่จำพรรษาอยู่ณพระเชตวันวิหาร เมื่อกลับจากบิณฑบาต ฉันภัตตาหารแล้ว นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนากันถึงเรื่องต่างๆ อันเป็นเดรัจฉานกถา คือเรื่องที่สมณะไม่ควรพูด โดยพูดด้วยเสียงอันดัง คือพูดถึงเรื่องพระราชา เรื่องโจร เรื่องมหาอมาตย์ เรื่องกองทัพ เรื่องภัย เรื่องการรบ เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องผ้า เรื่องที่นอน เรื่องดอกไม้ เรื่องของหอม เรื่องญาติ เรื่องยาน เรื่องบ้าน เรื่องนิคม เรื่องชนบท เรื่องนคร เรื่องสตรี เรื่องบุรุษ เรื่องดื่มสุรา เรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว เรื่องโลก เรื่องทะเล เรื่องความเจริญ เรื่องความเสื่อม เรื่องคนกล้าหาญ และเรื่องเบ็ดเตล็ดต่างๆ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ไม่สมควรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เป็นกุลบุตร ออกบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธา แล้วตรัสกถาวัตถุ คือเรื่องที่ควรพูด10 ประการ ว่าพวกเธอพึงกล่าวแต่ถ้อยคำที่ชักนำให้มีความปรารถนาน้อยหนึ่ง ชักนำให้สันโดษ ยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้หนึ่ง ชักนำให้เกิดความสงบหนึ่ง ชักนำมิให้คลุกคลีกับหมู่คณะหนึ่ง ชักนำให้ปรารภความเพียรหนึ่ง ชักนำให้ตั้งอยู่ในศีลหนึ่ง ชักนำให้มีจิตตั้งมั่นหนึ่ง ชักนำให้เกิดปัญญาหนึ่ง ชักนำให้ยินดีในการหลุดพ้นจากกิเลสหนึ่ง ชักนำให้เกิดความรู้ถึงผลดีของการละกิเลสหนึ่ง กถาวัตถุทั้ง10 ประการนี้ เมื่อนำมาสนทนากัน ย่อมก่อให้เกิดกุศลธรรมมากขึ้น ทั้งทางกาย วาจา และใจ พระพุทธองค์ได้ตรัสสจิตตสูตร ว่าด้วยผู้ฉลาดในวาระจิต อบรมสั่งสอนภิกษุ ให้รู้จักกำหนดวาระจิตของตนเอง หมั่นพิจารณาสำรวจ ว่านิวรณ์ห้ามีอยู่ในตนหรือไม่ ถ้ามีภิกษุพึงพยายามอุตสาหะ ให้มีสติสัมปชัญญะ ละธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น เหมือนบุคคลผู้ไฟไหม้ศีรษะ พึงรีบดับไฟนั้นโดยเร็ว ภิกษุ พึงบำเพ็ญเพียรในกุศลธรรมเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ในสมัยหนึ่งณพระเชตวันวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนเรื่อง บุคคลผู้มีราตรีหนึ่งเจริญแก่บรรดาภิกษุทั้งหลายความว่า บุคคล ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ก็บุคคลใด เห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคล ควรเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน เรากล่าวว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญดังนี้แล ทรงแสดงจุลกัมมวิภังคสูตรแก่สุภมานพโตเทยบุตร ที่เข้าไปเฝ้าทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกที่เกิดเป็นมนุษย์มีอายุสั้นอายุยืน มีโรคมากมีโรคน้อย มีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณงาม มีศักดาน้อยมีศักดามาก มีโภคะน้อยมีโภคะมาก เกิดในสกุลต่ำ เกิดในสกุลสูง ไร้ปัญญา มีปัญญา ปรากฏความเลวและความประณีตต่างกันพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนสุภมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตต่างกัน จากนั้นพระศาสดาทรงจำแนกเนื้อความ และปฏิปทาเพื่อความเป็นผู้มีอายุสั้น อายุยืน ความมีโรคมาก มีโรคน้อย มีผิวพรรณทราม มีผิวพรรณงาม มีศักดาน้อย มีศักดามาก มีโภคะน้อย มีโภคะมาก เกิดในสกุลต่ำ เกิดในสกุลสูง ไร้ปัญญา มีปัญญา โดยลำดับ ความละเอียดปรากฏอยู่ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตเล่มที่3ภาค2หน้า251ถึง259สุภมานพโตเทยบุตรได้ฟังดังนั้นแล้ว ขอแสดงตนเป็นอุบาสก ผู้ถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต วันหนึ่ง ชานุสโสนีพราหมณ์ ได้เข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ ถึงเรื่องการอุทิศทานให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วว่า ทานนั้นจะสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นหรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย มีสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา และเปรต มีเปรตจำพวกเดียวที่ได้รับทานที่มีผู้อุทิศไปให้ เพราะวิสัยของเปรต ย่อมยังชีพอยู่ด้วยทานที่หมู่ญาติอุทิศให้จากโลกนี้เท่านั้น ส่วนสัตว์เหล่าอื่นที่มิได้รับก็เพราะเหตุว่า สัตว์นรกมีกรรมเป็นอาหาร มีกรรมหล่อเลี้ยงอุปถัมภ์ให้มีชีวิตอยู่ สัตว์เดรัจฉานมีชีวิตอยู่ด้วยข้าวด้วยน้ำหญ้าและเนื้อสัตว์เป็นต้น มนุษย์มีชีวิตอยู่ด้วยอาหารมีข้าวสุกและขนมเป็นต้น เทวดามีอาหารทิพย์มิได้บริโภคอาหารเช่นเดียวกับมนุษย์ สำหรับเปรตนั้น ไม่มีการทำไร่ไถนา ไม่มีการค้าขายเป็นต้น เปรตมีชีวิตอยู่ด้วยการให้ของผู้อื่นแต่อย่างเดียว ฉะนั้นเปรตจึงอยู่ในฐานะที่จะได้รับทาน ที่มีผู้อุทิศไปให้เท่านั้น ชานุสโสนีพราหมณ์ได้ทูลถามอีกว่า ก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่อยู่ในฐานะที่จะรับ แล้วใครเล่าจะได้บริโภคทานนั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบว่า ในสังสารวัฏอันยาวนาน ย่อมต้องมีญาติสาโลหิตอยู่บ้าง แต่แม้ว่าจะไม่มีญาติใดเลย ผู้ให้ทานนั้นแหละจะได้รับผลเอง แม้ทายกนั้นจะถือกำเนิดเป็นช้าง ก็จะได้ตำแหน่งช้างมงคลหัตถี หรือจะถือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอื่น ก็จะได้รับการยกย่องโดยในเดียวกันนี้ ในกรุงสาวัตถี มีกดุมพีคนหนึ่งมีทรัพย์มาก มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระราชามีพระราชประสงค์จะพบ ทรงดำรัสสั่งให้ราชบุตรไปเชื้อเชิญกดุมพีมา ในขณะนั้นกดุมพีกำลังอังคาสภิกษุสงฆ์อยู่ จึงได้กล่าวกับราชบุรุษนั้นว่า ไปก่อนเถิดท่านราชบุรุษ ข้าพเจ้าจะฝังขุมทรัพย์ในขณะนี้เสียก่อน แล้วจักตามไป หลังภัตกิจแล้ว พระศาสดาทรงแสดงนิธิกันทสูตร เพื่ออนุโมทนาในบุญญสัมปทาของกดุมพีนั้น โดยตรัสว่า บุรุษย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ใต้ดิน ด้วยคิดว่าเมื่อมีกิจที่จำเป็นเกิดขึ้น ทรัพย์นั้นจะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้าง เพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้าง เพื่อเปลื้องหนี้บ้าง ในคราวเกิดทุพพิฆภัยบ้าง ในคราวคับขันบ้าง ขุมทรัพย์ที่บุคคลฝังไว้ในโลก ก็เพื่อประโยชน์นี้แล ขุมทรัพย์นั้นมิได้สำเร็จประโยชน์แก่เขาในการทุกเมื่อได้ เพราะขุมทรัพย์เคลื่อนจากที่ไปเสียบ้าง ความจำของเขาคลาดเคลื่อนไปเสียบ้าง นาคทั้งหลายลักไปเสียบ้าง ยักษ์ทั้งหลายลักไปเสียบ้าง ผู้รับมรดกที่ไม่เป็นที่รักขุดเอาไปเสียบ้าง เมื่อเขาไม่เห็นบ้าง ในเวลาที่เขาสิ้นบุญ ขุมทรัพย์เหล่านั้นย่อมสูญไป ขุมทรัพย์ คือบุญของผู้ใดที่เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามฝังไว้ดีแล้วด้วยทานศีล สัญญมะคือความสำรวม ธรรมะความฝึกตนต่อเจดีย์ก็ดีต่อสงฆ์ก็ดี ต่อบุคคลก็ดี ต่ออาคันตุกะก็ดี ต่อมารดาก็ดี ต่อบิดาก็ดี ต่อพี่ชายก็ดี ขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วใครๆมิอาจผจญได้ เป็นของติดตามตนไปได้ บรรดาโภคะทั้งหลายที่เขาจำต้องละไป เขาก็พาขุมทรัพย์คือบุญนั้นไป ขุมทรัพย์คือบุญ ไม่สาธารณะแก่ชนเหล่าอื่น โจรก็ลักไปไม่ได้ บุญญานิธิอันใดติดตามตนไปได้ ปราชญ์พึงทำบุญญานิธิอันนั้น บุญญานิธินั้นอำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่าง แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ความมีวรรณะงาม ความมีเสียงไพเราะ ความมีสวดทรงดีความมีรูปสวยความเป็นใหญ่ ความมีบริวาร เทวดาและมนุษย์ปรารถนาซึ่งอิทธิผลใดๆ อิทธิผลนั้นทั้งหมด ย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ ความเป็นพระราชาสมบัติของมนุษย์ ความยินดีในเทวโลก และสมบัติคือพระนิพพานอันใด อิทธิผลทั้งหมดนั้น ย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ ความปรารถนาวิชาวิมุตติปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมีปัจเจกโพธและพุทธภูมิอันใด อิทธิผลทั้งหมดนั้นย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ บุญญสัมปทา เป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้ดังนี้ จบเทศนากระดุมพีนั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พร้อมด้วยชนเป็นอันมาก แล้วจึงไปเข้าเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศล กราบทูลความนั้น พระราชาทรงพอพระทัยยิ่ง ทรงยกย่องว่าดีจริงคฤหบดี ดีจริงคฤหบดี ท่านฝังขุมทรัพย์ไว้ดีแล้ว หลังจากออกพรรษาแล้วภิกษุภัททวัคคีย์30รูป ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุเมื่อพรรษาแรก ที่ไร่ฝ้ายกับป่าสิกวนาสน ระหว่างอุรุเวลากับพาราณสี ได้พากันไปบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ปาไถยรัฐในแคว้นมัลละปาวา ล้วนสมาทานอารัญญิกะธุดงค์ บิณฑปาติกะธุดงค์และเตจีวริกะธุดงค์ พระภัททวัคคีย์ทั้ง30รูปนั้น รูปที่อาวุโสกว่าได้เป็นพระอนาคามี ส่วนรูปที่อาวุโสน้อยที่สุดได้เป็นพระโสดาบัน ไม่มีท่านใดเลยที่เป็นพระอรหันต์หรือปุถุชน เมื่อจวนจะเข้าพรรษา ได้พากันเดินทางจะไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่สาวัตถี แต่ไม่สามารถจะเดินทางไปให้ทันวันเข้าพรรษาได้ จึงพากันจำพรรษาอยู่ณเมืองสาเกต ครั้นออกพรรษาทำปวารณาเสร็จแล้ว จึงเดินทางไปเฝ้าพระศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนอนมตคะธรรมเทศนา ว่าด้วยเหล่าสัตว์ ผู้ยังมีอวิชชากางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบ เบื้องต้นเบื้องปลายของสังสารวัฏย่อมไม่มีที่สุด ภิกษุทั้ง30รูปได้บรรลุอรหัตผล ในอรรถกถาได้กล่าวว่า ในเวลาจบกถาพระเถระทั้ง30รูปได้บรรลุพระอรหันต์ แล้วได้เหาะไปในอากาศจากที่ซึ่งตนนั่งนั้นทีเดียว ขณะนั้นยังมีฝนตกชุก พื้นภูมิภาคเต็มไปด้วยน้ำ การเดินทางประสบความยากลำบาก พระพุทธองค์จึงยกเอาเรื่องของภิกษุภัททวัคคีย์30รูปนี้ เป็นต้นเหตุแห่งการอนุญาตให้ภิกษุ ผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนกรานกฐินได้ โดยจะได้อานิสงส์5ประการ คือเที่ยวไปโดยไม่ต้องบอกลาหนึ่ง ไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับหนึ่ง ฉันคณะโพธได้หนึ่ง ทรงอดิเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนาหนึ่ง จีวรอันเกิดขึ้นณที่นั้นจักได้แก่พวกเธอหนึ่ง พิธีกรานกฐิน จึงมีสืบทอดต่อมาจนกระทั่งปัจจุบัน ทรงบำเพ็ญพุทธกิจในกรุงสาวัตถี ตามพระประสงค์แล้ว ได้เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแคว้นโกศล ในครั้งที่พระยสเถระอุปสมบทแล้ว ได้พาสหายสนิท4 คน คือขวัมปติ ปุณณชิ วิมละ สุภาหุ ไปเฝ้าพระศาสดา เพื่อทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ทุกท่านดำรงอยู่ในพระอรหันต์ พระขวัมปติเถระ เมื่อบรรลุอรหัตผลแล้ว ต่อมาภายหลังไปเสวยวิมุตติสุขอยู่ในอัญชนะวันเมืองสาเกต ในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จผ่านมายังเมืองสาเกต พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประทับอยู่ในพระวิหารอัญชนะวัน เสนาสนะไม่พออาศัย ภิกษุเป็นอันมาก พากันนอนที่เนินทราย ริมฝั่งน้ำสรภูใกล้กับพระวิหาร สมัยนั้น น้ำหลากมาในเวลาเที่ยงคืน พวกสามเณรเป็นต้นส่งเสียงร้องดังลั่น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเหตุนั้นแล้ว รับสั่งให้พระขวัมปติไปกั้นกระแสน้ำไว้ พระเถระรับพุทธดำรัส แล้วสกัดน้ำให้หยุดด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ ห้วงน้ำได้หยุดตั้งอยู่ ดุจยอดเขาแต่ไกลทีเดียว ทำให้ภิกษุและสามเณรทั้งหลาย พ้นจากน้ำท่วม อานุภาพของพระเถระได้ปรากฏแล้วในโลก วันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระเถระแสดงธรรม ท่ามกลางบริษัทจำนวนมาก ได้ทรงสรรเสริญและประกาศคุณของพระควัมปติ เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก ตรัสพระคาถาว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พากันนอบน้อมพระควัมปติ ผู้ห้ามแม่น้ำสรภูให้หยุดไหลได้ด้วยฤทธิ์ ไม่ติดอยู่ในกิเลสและตัณหาใดๆ เป็นมหามุนี เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพดังนี้ ในเวลาจบพระคาถา ธรรมาภิสมัยได้มีแก่มหาชนเป็นอันมาก จากนั้นพระพุทธองค์ได้เสด็จดำเนินต่อไปยังกรุงกบิลพัสสักกะชนบท ประทับณนิโครธาราม เจ้าศากยะมหานามะ มีเภสัชมากมาย จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะปวารณาต่อสงฆ์ด้วยปัจจัยเภสัชตลอด4 เดือน พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดีแล้วมหานามะ เธอจงปวารณาต่อสงฆ์ด้วยปัจจัยเภสัช ตลอด4 เดือนเถิด ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายไม่รับปวารณา ได้กราบทูลเหตุนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดาจึงทรงอนุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ยินดีการปวารณาด้วยปัจจัยสี่ตลอด4 เดือน ในสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายขอปัจจัยต่อมหานามะสากยะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัจจัยของพระมหานามะสากยะ จึงยังคงเหลือมากมายอยู่ตามเดิม พระมหานามะสากยะ ได้เข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะปวารณาต่ออีก4 เดือนพระพุทธเจ้าข้า แม้กระนั้นปัจจัยเภสัชก็ยังคงมีอีกมากมาย ในครั้งที่3จึงขอปวารณาตลอดชีวิต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาต ให้ยินดีในการปวารณาปัจจัยเภสัชเป็นนิจ นอกจากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอัปปมาทสูตรแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รอยเท้าของสัตว์ทั้งมวลที่เที่ยวไปบนแผ่นดินเหล่าใดเหล่าหนึ่ง รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมถึงความรวมลงในรอยเท้าช้าง เพราะรอยเท้าช้างใหญ่กว่าบรรดารอยเท้าของสัตว์ทั้งปวงในโลก แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน กุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรวมลงในความไม่ประมาท บัณฑิตกล่าวว่า ความไม่ประมาทเป็นยอดของกุศลธรรมเหล่านั้น รากกฤษณาเป็นยอดแห่งกลิ่นหอม ในบรรดากลิ่นที่เกิดจากรากไม้ทั้งหลาย แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้น จันแดงเป็นยอดแห่งกลิ่นหอม ในบรรดากลิ่นที่เกิดจากแก่นไม้ทั้งหลาย แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้น ดอกมะลิเป็นยอดแห่งกลิ่นหอม ในบรรดากลิ่นที่เกิดจากดอกไม้ทั้งหลายแม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้น มหาสมุทรเป็นยอดแห่งแม่น้ำทั้งหลาย แม่น้ำใหญ่สายใดสายหนึ่ง คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู มหี แม่น้ำเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมไหลไปสู่มหาสมุทรแม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน กุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรวมลงในความไม่ประมาท บัณฑิตกล่าวว่า ความไม่ประมาทเป็นยอดของกุศลธรรมเหล่านั้น อรรถกถากล่าวว่า พระเจ้าพาติยมหาราชทรงสดับพระสูตรนี้แล้ว ประสงค์จะทดลอง จึงวางดอกมะลิไว้กลางห้องห้องหนึ่ง แล้วนำเอาดอกไม้หอมอีก4ชนิดวางไว้รอบๆดอกมะลินั้น ทรงปิดพระทวาร แล้วเสด็จออกไปข้างนอก พักอยู่ข้างนอกครู่หนึ่ง เปิดพระทวาร เสด็จเข้าไปในห้อง กลิ่นหอมของดอกมะลิ กระทบพระนาสิกก่อนกลิ่นดอกไม้อื่น พระเจ้าพาติยมหาราชทรงผินพระพักไปทางพระมหาเจดีย์ ทรงไหว้พระเจดีย์ ยอมรับว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ดอกมะลิเป็นยอดแห่งคันธชาตินั้น ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว จบพระพุทธกิจ 45 พรรษา พรรษาที่ 14 โดยอาจารย์สุรีมีผลกิจ เสียงอ่านโดย การเกต แทนกิจการกุล